ดำน้ำไปเห็นอะไรมั่ง
เม่น
อะไรเยอะที่สุด
เม่น
อะไรเด่นที่สุด
เม่น
เม่นมันยังขนาดไหนเหรอวะ งั้นรอแป๊บ เออวะ เม่นมันเยอะจริงด้วย หลังจากปะการังฟอกขาว เม่นมาเยอะเลย อย่างนี้ต้องสำรวจหน่อยละ
สำรวจเหรอพี่ แล้วพี่ทำไปทำไมอ่ะ
วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือ จะดูหลังจากปะการังฟอกขาวว่าประชากรของเม่นอ่ะ มันเพิ่มขึ้นหรือไม่ หรือมันเพิ่มขึ้นอย่างไร
แล้วถ้าเม่นมันเยอะขึ้นมากจริงๆอะพี่ มันจะเป็นยังไงอะ
หลังจากที่ปะการังฟอกขาว จะมีสาหร่ายเส้นใยมาเกาะที่โครงสร้างของปะการัง เม่นทะเลจะเข้ามากัดกินสาหร่ายที่ปะการัง ทำให้โครงสร้างของปะการังเริ่มพังทลาย สิ่งมีชีวิตเริ่มสูญเสียที่อยู่อาศัย ไม่มีแหล่งอนุบาลและที่หลบภัย เมื่อไม่มีปลาเล็กเข้ามา ปลานักล่าก็จะไม่เข้ามา สุดท้ายก็จะสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพในแนวปะการังไปด้วย
แล้วที่พี่จะสำรวจพี่จะทำไงอ่ะ
พี่มีทีมไหมน้อง ทีมพี่จะเริ่มจากการวัดค่ากายภาพของน้ำทะเลที่หาดประภาคาร โดยวัด พี เอช อุณหภูมิ ค่าความเค็ม และความขุ่นใส จากนั้นพวกเราจะเริ่มสร้างลาย transect เป็นแบบ belt transect เพื่อกำหนดพื้นที่ในการสำรวจ สาม จุดทั่วหาดประภาคาร และใช้ quadrat เป็นกรอบนับประชากรเม่นทะเล จากนั้นนำมาคำนวณหาความหนาแน่นของประชากรเม่นทะเล เพื่อเปรียบเทียบกับงานวิจัย ว่าเม่นทะเลอยู่ในปริมาณสมดุลหรือยัง
หลังจากสำรวจผลเป็นไงบ้างพี่
เราได้ผลความหนาแน่นของเม่นทะเลเฉลี่ยทั้ง สาม จุด สิบจุดห้าหก ตัวต่อตารางเมตร ซึ่งเทียบกับผลวิจัยของจุฬาลงกรณ์ที่บอกว่า เม่นทะเลไม่ควรมีความหนาแน่นเกิน เจ็ด ตัวต่อตารางเมตร ตอนนี้ที่หาดประภาคาร แสดงให้เราเห็นว่าจุดนี้เริ่มเสียสมดุลแล้ว
แล้วเราจะแก้ไขยังไงอ่ะพี่
เราต้องแก้ที่ต้นเหตุคือการลดโลกร้อน แต่แก้กันมาแล้วร้อยกว่าปี ก็ยังแก้ไม่ได้ ถ้าแก้ไม่ได้เราก็ต้องฟื้นฟูแนวปะการัง โดยใช้นวัตกรรมของชุมนุมเรา และที่สำคัญ เราต้องช่วยกันปลูกฝังจิตสำนึกในการรักธรรมชาติ ให้กับเยาวชนในท้องถิ่น เพื่อช่วยกันสร้างความยั่งยืนให้กับอนาคตของทะเลไทย เมื่อปลามีที่อยู่ปลาใหญ่ก็จะเข้ามา เม่นทะเลก็จะอยู่ในสมดุล และแนวปะการังก็จะสมบูรณ์
แล้วมันจะไม่ช้าไปเหรอพี่
ตอนนี้ Urchin Warning แล้ว เรายังแก้ไขมันทัน แต่อย่ารอให้สาย จนมันกลายเป็น Urgent Warning จนถึงวันที่ทะเลไม่อยู่กับเรา